ทางคุณกา
บัดนี้เนาะ หมอเห็นแต่กระโปะ แต่ละ
ล่างลายคือลายก็นี้ถ้วยนะ
ล่างลายกว่านี้
อืม
ถูจะมือซอดถูไปจังแล้ว
เพราะว่าเพิ่นเพิ่มมากับสายไฟเลยมีแต่สามดอก
โดยโดย
โดยมีแต่เฮาเพิ่มเฮาก็ซื้อเติมเอาเนาะ
เออมันเป็นแนวนั้นเออเฮาเพิ่มเอา เว้าแล้วนะพอก่อนคืนนี่
โอ้คุยกันแล้วเนาะ
มีแต่เฮาเพิ่มเอาเออ
อืม
แล้วก็เพิ่ม
เปิดภาพขึ้นมาเพื่อพี่น้องเนาะพอๆกับสาวมุกดาคือเก่าเด้อ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอๆกับสาวมุกดาบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ มื้อนี้กำลังสิเข้าไปเฮือนน้องปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นทำพิธีอ่า เอิ้นขวัญพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ระบาวเพิ่นเมื่อก่อนก็คืออ่าเพิ่นเป็นวัวเป็นอีหยังกันสิว่าแล้วก็ ฮอดโมงฮอดเวลานี่คือเลือดออกในปาก ประมาณช่วงส่วนหลายมักเป็นตอนตอนช่วงเช้าว่าซั่นเนาะประมาณนี้แหละ สาวมุกดาได้ยินเพิ่นว่ามาเนาะแล้วบัดนี้ก็คือ อ่าเพิ่นได้บ้าได้บนไว้คือตอนนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็เพิ่นดีเพิ่นเซาเนาะเพิ่นก็มาแก้บาแก้บนหรือว่าเอิ้นขวัญคืนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็ แล้วละบ่หรือจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พอดีทาง น้องปลา มาเอิ้นไปกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะ สองเทื่อสามเทื่อเนาะ แล้วก็บ่กล้านั่นเพิ่นแต่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเยี่ยมมาหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ มากับสาวไลเพิ่น
สบายดีเด้อโดย
โดย ทางพ่อทาบ่มาพ่อแม่พี่น้องเนาะขาลูกเอาเต้า <laughs> โดยเปลี่ยนกันเนาะไปก่อนอื่นเด้อเข้าไปเบิ่งไปชมกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้า บ่แม่นอัน
โดย อ่าวงไผ่วงมันนี่เนาะ
เพราะว่า เออแล้วแล้วไปจักอันนี้เนาะ
แล้วเพิ่นแล้วแล้วจัง
คือสมอยอยู่
แขกคนก็คือว่า บางนะพี่น้องเลยเนาะ
อืม โดยจุ่มไผจุ่มมันได้เนาะ เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
โดย อ่ากินเลยเชิญแซ่บเด้อ
เด้อ
แม่คือนั่งวงไผ่วงมันบาดนี่ วงมีอยู่พี่
<laughs> เด้อ
ว่าทางนี้วัยรุ่นเพิ่นพี่น้องเลย
เด้อ
โดยโดย ในตู้ก็ไปเอิ้นมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ
สองเทื่อสามเทื่อเอิ้นเนาะ
แม่นสองสามเทื่อเอิ้นยังบ่เห็นมาอยู่แล้ววะโดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยแม่สบายด
สบายดีแม่ตู้โดี ยโดย
นี่แต่งท่าอยู่
ป้าเถอะ
อัดไว้ตะหม่อมอยู่ดิ
อาราตมอมจะไม่วันจับ
บ่ อึบตะแรน
แท้ที่เบอร์ว้าว
โอ้ โอ้แต่แซ่บใช่เนาะ
ป้าเถอะ
อืม
เอาอันขาหมูเลยติแม่
พี่ นี่น้องๆเพิ่นสบายดีเด้อ
แม่นล่ะ
โอ
น้องๆเด้อ โดยส้บาย โดยโดย
โหทางนี้เนาะ
อ้าครั้งแรกน้องปลาไปเอิ้นครั้งที่สองแม่ตู้
เลย ขอเบอร์หน่อยค่ะบ่มาครั้งที่สามอย่าเสือพอดันต้มม่วงลูกขอเบอร์
เออแม่น
เลย
แต่ว่าไปนำเธอนี่ยังบ่มาน่ะแม่นย่อไปฮอดพุ่นอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
แม่น
<laughs> เด้อสบายแล้วประตูเด้อเด้อ
หาอยากนักใจแล้วยอไปพวกเขาอยากให้กินห่วมกันหลายคน
โอ้ยเนาะ อ
เอื
ม
มันจึงหยกหยก
อ โดยอ่ะคือบ่ร่วมกันจะคือนั่งวงไผวงมันนี่ใช่นี่
เลย เนาะ
บ่
มากินน้ำกันซะนี่
นี่เด้ต่อกันมาเด้
เออ
บ่บ่บ่ น้องเตี้ยได้เฮ็ดคือบ่เรื่องกันแท้นี่
เนาะไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
บ่ สบายดีจังดะบ่เฮ็ดนั่งเนาะ
งอกไปจ้ะอันนี้มีหยังอันนี้
ได้
เออ
เครียดให้แม่ไปจักอันนี้
บ่
เอาแล้ว
ผิดกันกับผู้บ่าวไปจ้ะอันนี้เอ้ย <laughs> ว่าหยอกว่าหยอกเนาะ เลย
กินแล้วบ่กินแล้วคือไปนั่งอยู่รถถีบพุ่นลูก ยังบ่อยากื
อ ม
มามามากินน้ำกันกับข่อยนี่มาไว้
กินข้าวพวมพาได้ไหมล่ะมามาเปิดมึงดูสาวแก้วนี่คักด้วยนี่
อ่า สบายดี
เลย อื
เอ้า
ม
แม่คือนั่งหมู่กินข้าวนะ
สบายดีน้อง
อีหล่าน้องเตี้ยมาไหมลูกมาแม่
สบายดีลูกปลา
มาไว้
โอ้ยขอจักแล้ว
ฮะ
อันว่าตะกี้น่ะเพิ่นข่อยเห็นเพิ่นจ้ำโคก
โอ
จักมีหยังนำโคกน่ะ
้ อืม
สุขุม
แซ่บแซ่บแซ่บอย่างเดียวเลย
บักพริก เลย
ปลาพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ้านพ่อใหญ่
ใช้ข่าวแม่ชุมเจ้า
มาหยังน่ะ
น้องเตี้ยแล้วพาข่าวนี่
โอ้ย
อ้าคักแน่ดี
ทางคุณกา มีทางสาม
อืม
เพิ่นเฮ็ดแล้วนะที่นางเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เอาเฮ้ย เจ้าภาพเพิ่นบ่มาเท่านี้เฮาสิกล้าบ่ไอ้เนาะมีสมอยแท้นี่มาพี่กว่าเฮ้ย <laughs> ทางน้องปลาเพิ่น
กินนั้นว่าตอนที่จำโคกพริกนะ
ซีมึงดูสไลด์จังได๋
กินได้ บุกินอีกว่าเที่ยง
ลูกสาวเจ้า
ใส่ไปแล้ว
อ
ได้ต่ำมานะ
ื
ใส่อยู่
ม
ให้ตำนี่แม่
ลูกสาวเจ้าเด้
ฮัลโหลมานะแม่มาเด้อ
อ
เออน้องเตี้ยบ่
กินข้าว
ืม
บ่แม่น
ตำนะ
ใครหัก
ปากกึ่งได้ต่ำ
เออ
มาได้มาได้
<laughs> ปลามันยังเสิร์ฟมาอีกบ่น่ะ
ตู้ก็เอามาอีกแล้ว
ยังคาภารกิจอยู่
ว่าแล้ว
ปลาโธ่
เบิดอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
หืม
ถ้าบ่เบิดเดี๋ยวห่อมื้อกินอยู่เฮือนได้บ่แม่ตู้
ในตู้เอ้ย
ว้า
อ้าว
เจ้าก็ว้า
บาทคักแน่อีหลี
ว
ว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอก
กินแล้วยังสิห่ออยู่นี่
เอาแดงได้จ้ะบ่กินว่าซะ
<laughs> โพดโพดด้อยเนาะ
ขอยานอยากนำทางเพิ่นน่ะ
เกรงใจข่อยแน่
จัดเต็มมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เอามาให้
ว่าหยอกว่าหยอกเนาะ
กินบ่ซะเนาะ
ว่าสิกินเบิดอยู่บ่
เด้อ เด้อ ใส่ไหนยามมาพี่กว่าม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 า
โดยมามากินน้ำกันพ่อใหญ่
จะกินก่อน
มาพ่อมามากินน้ำกันเด้
ในบ้านก่อนในบ้านลงก่อนเกรงใจ
อ
อ่า
เกรงใจเจ้าภาพเพิ่น
เอาเจ้าภาพคือบ่ปินมาน่ะ
อ่าตัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข่อยมักแต่ตำบักหุ่งนี่แหละข่อย
มามื้อนี้กับพ่อพาเขา
แม่นบ่มีแต่แนวมันๆเนาะ
ข่อยอยากแต่มื้อเช้าไอ้เนาะ
น้องมวยแล้วผัดบ่กินมันมันได้
น้องมวยกิน
โทรศัพท์เพิ่นตกพื้น
อ่ะ มาเด้อผมมีพี่น้อง เอฟ ซี ปลาลุงบ่ทุกคนเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันกินข้าวหัวพากินปลา
ความถ้วย
หวมถ้วยเนาะมื้อนั้นข่อยหวมต้น
กินกล้วยความสวน
กินกล้วยห่วมวี
ยังบ่ทัน
ใช่เจ้าก็เอิ้นแม่
กินกล้วยความสวนยังบ่ทันตัดออกมา
เอฟซีปลาลุงนั่น
สบายดี
สบายดี
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
สบาย
เด้อ
เอฟซี
โอ
ดี
เออ้
ยเอาเอา
อ้าว
มันแก้ง
เอาบาด
มามามา
มัน
นี้เด้อ
มามากิน
แก้ง
พ่อแม่พี่
กินกิน
มันข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
กิน
เด้อ
เนาะ <laughs> ว่ากับไผ
โอ้ทางนี้เพิ่นเปิดซ้ำเพิ่นกิน
อ่ะ บาดนี้ก็
อ้าวเอาเปิด
สิได้ขอโตก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนเด้
พอโตจัดเต็ม
อเนาะ
อ่า
บัดหนึ่ง
เพราะว่าย่านเพิ่นแบบ เออกินบ่
กินได้บ่กินบ่
แม่น
อำนวยหั้นนะ
ได้ได้เพิ่นมา
บ่สุกคนขี้อาย
เด้อ
น้ำใจน้องปลา
พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
มื้อก่อนน้องปลาย่อไปให้เนาะ
คำว่า นางไก่กล้องเห็นเห็นกับใหญ่บ่
เนย
เอา
อ่าโอเคโอเคสาวเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
มื้อก่อนน้องปลา
อ่าเรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ไว้น้ำเยอะแปดสิบเก้าสิบ
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีแม่งให้ร่ำให้รวย <laughs> เบิดสุผู้สุคน อ้าบ่ให้ช่วยจักเทื่อเนาะ
อิ่มขนาด
อิ่มน้ำสำราญคือเก่า
แม่น
<laughs> เนยฮ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลาบหมูตำบักหุ่ง แล้วก็แกงบ่แกงพร้อมเนาะ
แม่นมีแกงหมู
โดย
ยักไม่เห็นไปล้าง
อ่าขอบอกขอบใจหลายๆเด้อแม่เอ้ย
อิ่มน้ำสำราญ
<laughs> อยู่ดีมีแฮง โดยไปบัดนี้เดี๋ยวขอตัวไปทางนั้นก่อนบัดนี้เนาะ
ขอบขอบใจหลาย
โดย
ให้น้องปลาน้องอันนี้เพิ่น เออนี่ค่ะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ล้างถ้วย
โอ้ตัดภาพมาทางน้องติ๊ก ป้าคนที่สู้รบคือน้องติ๊กบัดนี้เนาะอืม ล้างถ้วยบัดนี้เนาะอ้าหมอแห้งแต่กระโปะ กระหมอกกระมังเพื่อพี่น้องเอ้ย อืม อืมเอาแห้งเติบเนาะ
ถ้ามันว่าพี่อยู่นี่ไม่ให้มันให้
เออ มันสอดเนาะ อืม
เริ่มบาดคอได้ฮะอื้อหืออื้อหือว่ะ
สอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมสบายดีเด้อน้องติ๊ก้เด้อ
โอ ย
เออ
โดย
อืม
มาซอยเอื้อยนะแม่ลูกล้างถ้วยนะ
อืมลาเลยไหมลูกลูกปลา
ให้เรา
ออกกำลังกายปะ
โอ้ ออกกำลังกายลดหุ่น กินข้าว
<laughs>
ยังไม่ไป
โอ้บาทนี้
อ่าตัว
เบิ้งคอยจะยวมจ้อยฮะ โอ้ยพี่น้องเบิ้งเด้ออาสาสมัครเด้อนี่
เอ๊ะ
อาสาสมัคร
อยากเบิ่งจะยุ่มน้ำเนาะ
ได้ตั้งกล้องแล้วพี่น้อง
หน่วยเป็นที่บ่นี่บ้านข่อยไม่ได้ใช้ใดได้จวดโดด
โอ
ไอ้ก็ไฟได้ตั้งกล้อง้
บอกกับไพ่อยู่สามเทื่อแล้วบ่เลยล้างถ้วยนี่บ่เราออกแห้งได้
อืม
จวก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 
เบิ่งแม่น่ะ
แล้วบัดออกแห้งกว่าน้องติ๊กอีกไง
ก่อนลงทุนก่อนข่อยนะ
ฮะ
จอยอยู่ลงทุนก่อนว่ะ
ขาดไปนะไฟ
โอ้ย เจ้าดีแล้วจะได้กล้ามแล้วแหละนะ
ว่าไปน้ำน้องปลา
อืม
เรา
เต็มแล้ว
อืม
ได้เอาไปกำลังยวกน้ำให้ครับ
ล้นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อืม
อ้าวเห็นเพิ่นว่าคิดดีขนาดนี้เพิ่นว่าบ่เคยลากทัวเยอะเพิ่นจัดให้อยู่แล้วแหละบาดนี้
ไอ้ยวกเป็น
อ
พอืไว้บัดนี้
ม
ล้นแล้วล้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาตัวเสียด
ออกแห้งอยู่เนาะ
บัดนี้ให้เจ้าได้บัดนี้มา
คักอยู่
จะว่านั่นแหละเขาว่ากอกแบบนี้เห็น
ถูบัดนี้ ผมหยอกน้ำให้แล้ว
บ่ยังยวก
คือบ้านเฮาคา
เอาบัดนี้ให้
คนถู
ตะกี้เนาะ
น้อง
กอกรวม
ปลามาถูบัดนี้เอ้า
กอกรวมอ่าตามหมู่บ้านที่ว่าทางภาครัฐเพิ่นอันมาเจาะให้อุ้ย
บ่มีทางเข้าเลย
ตกใจ
นี่ลูกเอา
เออ อยากจะกูจะมีทางเขาว่าบ่ให้
หลายคนโพด
บ่หลายคนยังดี
อ่าหลายผู้เลยคนเลยบัดนี้เนาะ
กินหลายจะแล้วไว้
ซอยกัน
พื้นที่แคบเด้
แต่เพื่อไว้จะลงว่า
ช่วยกันล้างถ้วยพี่น้อง
อืมผู้มีเปียวทางลงอีกผู้ไปผู้เนาะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็
โอ้เพิ่นมีบ่อนนันใดลงเนาะ
แม่น
ไปหาสกอตได้
ก็สบายอยู่ได้แบบนี้
แม่น
น้องปลาเอ้ยสกอต
อันนี้บอลรวมบ่นี่ฮะก๊อกรวมบ่เรือ
แฮงกว่าฮอดใดเดะ
จะ
เรือเรือเพิ่นจ้าง
แฮงกว่าฮอดใด
ก๊อกรวมบ่หรือว่าก๊อกอันนี้นี่
แบบเราจ้างทางโอ้
เจ้าของเอง
โอ้ก๊อกรวม
ก๊อกรวม อ้าวคืออยู่หม้อจอกับดินเนาะเนาะเออ
เพราะแบบว่าจันว่าบ่มีพื้นที่เด้มีบ่อนโล่งนี่เพิ่นก็เลยมา
อื ม
แม่
ใส่
หม้อจอเลยเนาะ
แม่น
สงสัยเรามาอยู่ก่อนมั้ง
แม่นแหละ
ก็เลยให้รักษา
โอ้
มาอยู่ก่อนแล้วก่อนแล้วมันบ่มีน้ำใช้แล้วก็ซุ้มคอยออกมา
แล้วก็
สองหลัง
ทางอยู่นี่แล้วก็ใส่น้ำกันเลย
อาศัยบริเวณหัวอ้อม รักษาก็
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เป็น ผู้ใหญ่อยู่ในนี้อีกกับ
ผู้ใหญ่บ้านบ่
เป็นผู้ที่มีอายุหลายกว่าหมู่
มีอายุหลายกว่าหมู่
เออ
เลย
ก็ง่ายก็คือว่าลูกหลาน
ผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยเด้
นับถือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ในอ้อมแม่มแถวนี้นะ
สีทองมาแท้อันผู้สวยกับแต่บ่อยากให้
โอ้ยสีทองสีเงินแท้นี่บ่แม่ทั้งเงินทั้งทองเดืองทั้งขาวพี่น้อง
ก็สิได้เดี๋ยว
ก็จะได้
สวยแท้งามแท้นี่
อันนี้บ่น้อง น้องลูกปลาเป็นห้องสกอตนะ อันนี้เรียกสกอตนะ
แม่นบ่
สก๊อตเป็นเล็ก
อืม
อันนี้เด้
อันนั้นคือพลอยเล็ก อันนี้มันยังฉานี่นะ
ห้องหุบถ้วยได้ไหม
ฟองฟองถูถ้วยหรือว่าฟองเอามาให้คนถูถ้วย
มาให้คนถือถ้วย
แน่
ฟองไม่คนถู
ถือถ้วยได้เลยถือ
อ่า
เนาะ
จุ่มก้อนลูกอันนั้นมันก็ฟองน่ะอันนั้นน่ะ
เลยนี่
คือมันสไลด์เชื่อมเขา
พออยู่กันงานขึ้นเฮือนน้องปานแห่งที
ล่างลายคือลายถ้วย
ลายกว่านี้
ถูจะมือซอดถูจะไร
หรือว่างานแต่งสาวติ๊กนี่ก็แห้งอีก ประมาณนั้นแล้ว
เบิดมือเบิดเบิดมือกับเบิดคืนบ่คือสมัยอีกเพื่อที่แล้วอีกชั้นนี้อีกป้าโธ่
สามมือเมียนกับว่า
สามมือเมียนกับวัด
เป็นเงาเพื่อน
ตุ่มโฮมกันเนาะเวลาอันหลังจากที่แบบเสร็จเสร็จงาน
เป็นไพ่เนาะ
แม่นแหละ
แบบ
ตอนตอน
สามัคคีเนาะ
กินมันเคยลมงัวลมงัว ลมงัวลมไก่ลมแบ้ลมควาย
แม่น
ผมไม่ลมควายมันจะอยู่
ปิ่นหน้าขึ้นดีกว่า
เออสาวล้างถ้วย
เหลือบ
สาวล้างถ้วย
ถูถ้วยถูถ้วยเออนะ
สาวถูถ้วย
เราบ่ได้ว่าว่าล้างถ้วย
อันอันนี้นะทางน้องเตี้ยกับน้องมัวเพิ่นน่ะบ่มีทางเข้า
อืม
แม่นบ่
เอาเพิ่นเดียวมาเต็มนะเพิ่นสิมาทางไหนน่ะ
น้องเตี้ยบ่ได้มา ไปบ้านในทันมาแม่นติ
มาแล้ว
หลายผู้หลายคนนี่เนาะ ไปสิสมัครอิ่วน้ำบาทนี่
ไปสิหยุ่มน้ำบา
บ่คำไพ่เท่านั้น
กล้ามก่อนสิผู้ใหญ่บ่
โอ้ผู้ใหญ่อันนั้นผู้ใหญ่ ผู้ชายกล้ามใหญ่น่ะงามเลยนั่น
กล้ามเริ่มหาหาก็เป็นเครื่องมัดอันนี้ให้ทอดมัดให้
เอาเบาคนยังอยากเปียก
เจ้ายังบ่ทันจะเปียกบ่เอ้าเมื่อกี้นี่เห็นว่าคือคือออก ฮอด
ซอยกันเนาะญาติพี่น้องเพื่อนพี่น้องเนาะมีงานมีการกันแบบนี้แหละเนาะตามอา บ้านๆของสามมุกดาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะแบบแบบเดียวกันเลยเนาะ
ก็ได้กับ
ล้นแล้ว
กันนะเนาะ
โดย
สามัคคี
โดย
กินแล้วยังไงก็
น้องเป็นตากล้องให้
ถ้วยซอยกัน
โดยญาติญาติพี่น้องเนาะซอยกัน
ช่วยกันคนละไม้ละมือได้ไว้
แม่น
หลายคนมันดี
น้องคนนี้ก็หาเห็นครั้งแรกค่ะบ่ถ้าว่าบ่มีงานน้องปลาคือสิรู้จักกับน้องเพิ่นผู้นั้น
อ่าไพ่น่ะ
น้องปานเด้
น้องปาน
ปานนะแม่น
คันงาน
แม่ว่าคือคือทางแม่ไล่นะคำว่า
ไผได้สี
บ่มีงานในบ้านน้องปานนี่ก็สิบ่เห็นเพิ่นนะเนาะ
พี่น้องแบบคุ้มกันเด้
พี่น้องคุ้มเดียวกันนะซอยกัน
บ่ฮู้ดีได้เฮาเนาะ
เลย
บ่อีล่ะยิ้มหน่อยกว่าเพิ่นย่องน่ะนางเอ้ยก้มหน้าอย่างเดียวนี่
เอ้าเห็นก้มบาทนี่ ตายห้าบาทนี่
ทางบ้านน้องเพิ่นมีเวียกกะทางนี้กะเข้าไปซอย
โอ้
ทางว่าทางนั้น
ค่ะเพิ่นเมื่อแล้ว
ทางนี้มีเวียกกะ
เพิ่นนี่บ่ที่อันนั้น
ก็คือสูตรของในผู้นี้แหละเนาะ
คอยแล้วมาส่งเพิ่นน่ะเด้อ
อาจารย์เดินทางกลับ
คอยไปคอยมาเด้ออย่าให้ไผแซง
อย่าล่อหลังท่านล่อหน้า
ผ่านสบงแล้วเฮียดิ
ญาติบ่เห็นนะ
เพิ่นก็เป็นคนตัวน้อยเนาะ
เลยแบบคล้ายๆคือเดียวกันเลยเนาะในครอบครัวเพิ่นเนาะ
เพิ่นเศร้าหึง
บ่ยังเฮ็ดแบบซี่ลูก เฮ็ดแบบนั้น
เพิ่นเศร้าแล้วก็
เปียกได้ดิ
แต่
เออ
ตัดตัดแบบได้
บัตรบัตรรถหุ้นไทยเด้อรถหุ้นไทยเพิ่นจะเอา เพิ่นจะมาเอารถหุ้นไทยเครื่อง มาเอาเครื่องไปวัดบ่
แม่
มาเอาที่วัด
ผมเอาศิลปะ
โอ้
โอ้ แกเมื่อใดก็แกมาเนาะ
ส่งคนผู้มีอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ในบ้านเนาะ
แบบเพิ่นขี่รถขี่ร่างบ่ได้เนาะการรถไถมาหับมาส่งเพิ่น
เพิ่นเพิ่นเมื่อชมโฟตู้ไม่ตู้
โอ้ก็คักกันได้เนาะ
มีรถเมื่อแซวเนาะ
บ้านเพิ่นยังตุ่มโฮมกันเนาะบ้านเฮารถบิสมอยอยู่บ้านเฮาน่ะ
เป็นยามแดงนี่บ่บ่แม่น ยาม อ่าแดงเด้บ้านเฮา บ้านเฮาก็ถ้ามีเวียกมีงานก็แบบนี้คือกัน
ตุ่มโฮมคือกันเนาะ
ตากแดดเมื่อยดินี่
เมื่อแล้วบ้านนี้เนาะ อ้าว วัยรุ่นทับตีครับกับว่าว้า
เอาครับหน่อย ต้องรับพี่ที่หลังนะโทษเรา
ไปพี่น้องคนจะ
เอา ท่านนี่ถั่วโต๊ะท่านนี่นะ โอ้หลายผู้ใด
เลย อืม ทางเพื่อนน้องปลาเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ว่าสบายดีป่ะลุงในลูก อุ้ย ทำท่า เห็นหยังวะโอ้ ตาย เมื่อยบ่หากันแล้วเวียกแล้วงานเนาะ อืมทางน้องเตี้ยกับเบิดมือเลยมื้อนี้เนาะ
เจ้าก็เบิ่งแหน่เมื่อยบ่เมื่อยก็เบิ่งสภาพมีแต่เหือแตกเหือแตน บ่ต้องถามเลยเพราะว่า ทางน้องๆว่า
โอ้ทางน้องมินตาสบายดีป่ะลูกนะลูกเด้ออ่ะพี่มานั่งน้ำกันก็ได้พี่ เออ เอ้า
ให้ไทยรักเหนียมนี่
เลย ใช้ทางน้องมวยให้ฉันนี่
โอ้
อ่ามวยเอ้ย มาพี่น่ะ
ทางอื่นทางไกลเป็นยูทูบเบอร์แล้วเดินทางไกลอยู่
กินข้าวกินน้ำบ่ได้หรอวะ มื้อเช้านี่แล่นเวียนแล่นงานบ่ได้กินข้าวข้าวห้องน้ำเนาะมื้อเช้านี่ <laughs> สีสาบลูเบอร์รี่บาด มีแต่ชมพูแท้นี่น้องเตี้ยไปเปลี่ยนเสื้อล้วนไม่แม่มีแต่สีชมพู <laughs> โอ้เจ้าคือว่าเจ้าคือแปลกหมู่แท้อีหล่ะ
เรียนกันสบายอยู่
ดูหนูข้าวบ่
ดูลูกเขา ตะกะบาบเนาะ
สบายดีบาทนี่ คักแน่นี่บาทนี่เนาะ นางเรียนกัน <laughs> ทำลูกนกเข้าเรียนกันเอาช่อยอยู่
สีชมพูบ่ต่างผู้นึง
สาวเตี้ย
ทีเดียวหมู่ยังข่อยท่วงเจ้านะ
สาวเตี้ยไปเปลี่ยนชุดใหม่เด้อบ่คือหมู่ปานใด
เออเด้อ
บ่แล้วบ่มีสีชมพูจัก
ยังหลายบ่
ถ้าเอาอีกคนหนึงไปนั่งนี่พอดีเลย
พอได้นุ่งแหม
พอดีเลยครับลูกปะ เอ๊ะขายคนนึง ยังล้างถ้วยอยู่นี่
ผู้ใดผู้ใด น้องปานบ่
ติ๊ก
น้องติ๊ก
อ่ะเดี๋ยวลมกับไอ้อ้ายเพิ่นไปได้ล่ะเด้ออ่ะสบายดีปะลุงเนี่ยลูก เด้ออ่ะสีสาบลูเบอร์รี่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ก่อนอื่นมาถามทางประตูเรื่องไฟฟงไฟฟ้าก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นขับมามื้อนี้
แต่ละห้อง
เพื่อนห้องมัน เพิ่นว่าจะต้องการหาดอกได้ละสาม
โดย
เอาอันให้มาพร้อมสายไฟมาสามดอกเด้
โอ้
คือนี่เพิ่นพอก้อนก็โทรมาอยากได้เพิ่มมันเป็นหาเป็นหาถือว่าเฮาซื้อใหม่
เฮาซื้อใหม่ก็ต้องได้ อ่าเสียเงินอีก
ไปเสียเงินอีก
เออ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่มมากับสายไฟเลยมีแต่สามดอก
โดยโดย
แต่เฮาเพิ่มเฮาก็ซื้อเติมเอาเนาะ
ว้าวแล้วนะพอก่อนคืน
โอ้คุยกันแล้วเนาะ
เออ แล้วก็เพิ่นเว้าทางอันกระทังกระทิงเพิ่นแหละ
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
เออเพิ่นว่าตู้เอ้ยเจ้าลงบ่ได้ซื้อกระทังเด้อซื้อกระทังแต่บ่ได้ซื้อให้ถามราคาให้บอกอันแม่แก้วหั่นแหละเพิ่นว่าเออบอกแม่แก้วแล้วก็
บอกทางเพิ่นซื้อมาให้
เออ
ทางน้ำค่ะบ่ทางน้ำใส่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เออทางน้ำใส่ห้องน้ำ
สามแสนป้ายเนาะคันทางไงก็
โดย
เพิ่นให้ลุใหม่ ลุใหม่อันบ่ซื้อห้องน้ำ พอเราว่าลุก็แตกได้ประตูเอาแตกก็แตกเพิ่นว่าเพิ่นอยากใส่อันช่วงลมปิดเปิดเด้
โอ้
ช่วงลมปิดเปิดบนห้องไทย เออเพิ่นโทรมาคืน กับเรื่องอันทังแล้วก็เรื่องอันดอกไผ่
โดย
ถามได้แล้วให้บอกแม่แก้วเพิ่นว่า
อืม
บอกแม่แก้วเด้อ
มีแต่ว่าให้ทาง
หลัง
เพิ่นดำเนินไปนะเนาะเพราะในเมื่อเฮาอัน
คันว่าง
เพิ่นให้เฮารับผิดชอบนะเนาะอะไรกันเนาะ
แต่แต่แล่นลงพิเศษลงไปถามของเพิ่นให้ลงเร็วเด้ อันเรื่องอันดอกไผ่นี่เพิ่นสั่งบ่ทันออกเพิ่นว่าสั่งบ่ทันออกลงมาถามดอกไผ่กับอันตุปิดเปิดอยู่ห้องน้ำมาแล้วเปิดห้องเปิดเข้าหั่น อัน มันเป็นอันวงกบน้อยๆนะช่วงลมมันน่ะปิดเปิดได้เด้
เฮาต้องทุบบัดนี้เนาะได้ทุบแล้วบัดนี้
เพิ่นว่าว่าคันทาเฮาบ่มีตัวนั้นนั่นโอ้ยถ่ายมันก็มีอายเพิ่นว่า เวลาเฮานั่งถ่ายเพิ่นว่าเว้าตามพอเว้านี่เนาะ เวลาคือว่าทางก็ปิดเปิดออกเพิ่นว่าให้อากาศออกยามว่าเขาไปถ่ายเพิ่น
โดยก็เลย ให้ทุบออกจากก้ อนจักไร
เออจักก้อนพอล้มตัวนั้นแหละเพิ่นว่าแตกกระยาเพิ่นว่าจิกไม้เพิ่น
อืม
อืมบ่เออบ่ยากดอก
ว่าตามเพิ่นนั่นแหละ
ก็บ่ยากก็มีแต่ว่าเฮามี
บ่ยากดอกอันนั้น
สว่าน
สว่านบุดจุดๆๆเลยเนาะคาเดียวก็
คอนคอนปีเฮาตอกมันก็แตกแล้วดอกบอก
จุดๆ
มันเป็นโกนอยู่แล้ว
โดย
มันก็แตก
มันก็เบื่อ
เพิ่นว่ากับกระถังกับว่าดอกไผ่สามดอก ท่านถามฮู้ราคาเลยก็ให้เจ้ารายงานแม่แก้วเพิ่น
อืม
แล้วให้แม่แก้วหันเป็นคนชื่อแล้วเงินแล้วโอนมาทีหลังเพิ่นว่า
โอ้
เออก็บ่เป็นหยังว่าคันหับความพอแล้วก็บ่ได้ยากดอกว่า
อันนี้ว่ามีคำสั่งออกมาเนาะ
มีคำสั่ง
โดยโดย
คือดอกไฟนี่เพิ่นให้มาสามดอกเนาะบัดนี้หาสิเพิ่มเข้าจากดอกเฉพาะ
เพิ่มช่อง
เป็นห้า
ห้องนอนสองห้องเพิ่นให้ติดมัน
โอ้
เพราะว่าห้องนอนแต่ละห้องยังบ่มีเด้เนาะ
ยังบ่มีแต่ว่าบ่มีหักได้ซื้อใหม่
โอ้
กับห้องน้ำก็ยังอยู่ติยังบ่ได้มี
ห้องน้ำนะเฮาเปิดมันหลอกครัวมันก็สว่าง
ว่ากันแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นว่าห้องน้ำห้องนี้แหละบ่ใส่ก็ได้เพิ่นว่ามีอยู่กับเพื่อนไผเพิ่นก็ติด
ติดตรงกลางเลยควงกันเลย
คันว่า
เปิดเฮือนครัวกับหุงกับห้องน้ำเลย
ห้องกับห้องน้ำ
คันนั้นก็ติดหลังบ้านแน่เนาะมันจำเป็นตัวหลังบ้าน
คันว่าติดหลังบ้านก็เป็นหกดอก
อืม
เฮาเฮาก็ต้องหาเอาเอาที่มาติดหลังบ้านนำ
แม่
เด้อ
เพิ่มเพิ่มอันนั้นเด้หลังบ้าน
รวม แล้วก็เอามาอีกสามหลอกนะ
แต่ว่าให้เพิ่นเพิ่นว่าให้ใช้ดอกสั้น
เออ
ดอกสันดอกปุ้มบ่เอาดอกปุ้มนั่นบ่
บ่หลอกสั้น
ข้อยก็เริ่มถามค่ะว่ามันสิดอกสั้นดอก
มันสิมียาวแล้วก็ครึ่งหนึงหั่นเด้
เอาดอกปุ้มนำก็เอาเนาะ
เลยหลอดสั้นก็ได้
ทางที่ดีเฮาว่าดอกปุ้มกับหุ่งอยู่เด้
หุ่ง
หงหงคือกัน
พุ่มให้หุ่งคักกว่านั่นแหละ
คันว่าทางหลังบ้านนี่มันสิเป็นหก
โดย
เฮาได้ละสามยังสาม
เอาเอาทางหลังบ้านเลย
จ้าจ้า
เพราะว่าหลังบ้านมันก็มืดเนาะ
หลังบ้านมันเฮาเดียวถ้าว่าเป็นกลางคืนเฮาเดียวไปมันสิมืดเด้
มืดมืด
ถ้าว่าเฮาอ่ามีทางหลังบ้านน้ำนี่เฮามันก็สิสว่างเบิดนะ
กลางคืนเฮาเดียว
ก็พอได้อ่า
เป็นตาย้านเนาะ
ทางระบาวเพิ่นมีลูกน้อยเนาะพอได้เพิ่นอันนั้นนำแน่หั่นนะ
พอได้หุ่งเฮือนกันแน่
แม่นทางหลังบ้านน่ะเนาะ
เพราะว่าระบา
โทรมาแล้วว่าโอ้ย
เป็นที่ได้ตื้อ
ตู้ไปก่อห้องน้ำบ่ก่อได้ได้ว่ะคุยกันก็บ่ตูนแล้วแล้ว ทุบได้บ่ตู้โอ้ยก็สิเป็นหยังทุบว่ะ
ยังไม่ติดหัวสวม
เออยังบ่ได้ติดทุบออกแล้วแล้วว่ะก็ไปซัดโทน้ำซื่อๆว่ะ
แม่นอะไร
เออเอาได้ได้ว่ะคันว่าตู้ทุบได้โอ้ยได้เนาะว่าหนากว่าหันว่าตู้สิทุบให้มึงหมดว่ะ
อ่ะได้สิเฮ็ดแบบใดสบาย
โอ้แล้วเพิ่นก็
ทุบได้เฮ็ดไปได้บัดนี้พ่อตุ
ทุบได้แล้วเพิ่นให้ซื้อกระถางใหญ่
ใส่กระถางเอา
ใส่กระถางเอา
เพราะว่าเฮาสิของง่าย
บ่ได้เฮ็ดอ่าง
เออบ่ได้เฮ็ดอ่าง
โอ้แต่กี้น่ะคือก่ออ่าง
เออก่ออ่างของว่าคุยกันบ่
ตะกี้ก่อขึ้นปานใดสูงปานใดได้ตุ
อยู่เม็ดหนึ่งพุ่นแหละ
โอ้ถือว่าอยากแล้วนะเนาะ
แล้วน้ำแน่แล้วก่อแล้วเท่ายังตัวโบกเท่าคัดมันซื่อ
ยังโทรศัพท์ยัง
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดความสูงแเม็ดหนึงอยู่แล้วเนาะ
เม็ดหนึ่ง
ยังเหลือแต่โบกสาบซื่อ
เออโทรมาทุบทุบได้บ่ตู้โอ้ยสิเป็นหยังวะ
ก็เลยทุบเลยบาดนี้
ก็ทุบมันแหละ
มีแต่ซื้อกระถางมาตั้งไว้เท่านั้นบาดนี้
เออ
เพราะว่าอิฐบล็อกมันบ่ยากหรอกเนาะ
มันบ่ยากแล้ว
จี้หมอจี้มันปูนห้องพื้น
แล้วว่ะ
บัดนี้ก็ให้ทางประตูเนาะเว้ากับอ่าทางสาวแก้วเพิ่นไปเพื่อนพี่น้องเนาะเวียกงานของเพิ่นเพื่อนพี่น้องเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งอ่าแม่ ตู้น้องปลาเนาะถือว่าเบิดทุกคนที่ว่าเพิ่นก็อ่าหาข้าวหาน้ำให้กินอิ่มหนำสำราญพ่อแม่พี่น้องเนาะการน้ำมกน้ำใจของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ขอบุญขอบคุณเบิดทุกคนรวมทั้ง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเบิดทุกคนที่ว่าได้รับชมรับฟังคลิปสาวมุกดาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะจังใดก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะไปบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านฟ้าลมฝนตกเนาะเพอเมื่อวานนี้ก็ฝนตกแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงบ้านน้องปลาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอิ้นมากินข้าวกินน้ำแล้วก็ถามเรื่องฟืนเรื่องไฟทางพ่อตู้เพิ่นก็คือตอนนี้ก็ไฟก็คือเอาเข้ามาเพิ่มอีกสามดอกเนาะคือเพิ่นทางเพิ่นนี่ให้มาแล้วสามดอกก็สิมาเพิ่มอีกสามดอกเนาะแต่ว่าเรื่องเข้าไฟนี่ก็จะเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะคือตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็อ่ามาเข้าไฟก่อนแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาสายเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี